เอาละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee Chilling ครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปแนะนำ comp น่าเล่นทั้งหมด 20 comp นะครับของเกม TFT กับ Golden Spatula ในเซต 16 นี้นั่นเองครับ ซึ่งต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่า comp ที่ผมเอามาแนะนำทั้งหมดนี้นะ เป็น comp ที่ผ่านการเล่นมาของผมทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็จะมาแชร์เทคนิคทั้งหมดที่ผมรู้นะครับเพื่อช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยไต่แรงค์ได้เร็วกว่าใครนั่นเองครับ จะมี comp อะไรกันบ้างนะครับ เราไปดูกันได้เลยครับ comp ที่ 1 The Ruined King comp นี้นะครับ ก็คือ Hero Augment ของ Viego นั่นเองครับ บอกเลยนะว่าเก่งมากๆ แล้วก็เล่นได้ง่ายมากๆนะครับ ซึ่งเงื่อนไขในการเล่นเนี่ย ก็ควรได้ Viego มาเร็วๆนะ เพราะว่า trait Shadow Isles เนี่ย มันจะสามารถได้ตัว unit ก็ต่อเมื่อเราปลดล็อกการเก็บดวงวิญญาณ แล้วก็ได้วีโก้มาเร็วๆใช่ไหม มันจะทำให้เราสามารถฆ่าตัวอีกฝ่ายได้เยอะ เก็บวิญญาณได้เร็วนะครับ ทั้งจากการที่ฆ่าอีกฝ่ายได้หรือ unit เราตายนะครับ ซึ่งจะได้ก็ต่อเมื่อเราได้วีโก้มาเร็วเท่านั้นนะ ในความคิดของผมนะครับ แต่จริงๆเนี่ยมันก็ยังสามารถเล่นได้อีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ก็คือเวอร์ชัน Fast ไปเล่นเป็นคาริสตานะครับ แต่ก็ต้องได้วีโก้มาเร็วอยู่ดีนะ เพื่อที่จะได้ปลดไปเรื่อยๆเนาะปลดวีโก้ก่อน ยอริกเวนคาริสตาแล้วก็เป็นเทรสนั่นเองนะ ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆดูได้เลยแนะนำตามนี้นะ แต่ผมจะได้ comp นี้นะ ก็ต่อเมื่อได้ Hero Augment The Ruined King ของ Viego มันจะเล่นได้ง่ายกว่าเยอะมาก เพราะว่า Viego เนี่ยมันจะเก่งมากๆนั่นเองครับ Viego เนี่ยเราจะใส่เป็น Bloodthirst Titan แล้วก็ Edge of Night คาริสตาเนี่ยโชจิน IE แล้วก็ใจแอนของเหลือเนี่ยใส่ให้เทรสกับเกวนนั่นเอง หลังจากที่เรา hit 5 Shadow Isles เนี่ยเราก็รีบขึ้นเลเวลนะครับ ไปเติมเป็น Legendary ให้ได้ฟิดเดิลออนกับเคนเดตเนี่ย จะเป็นตัวทำให้เรา win เอาชนะเกมได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ของวีโก้นี้ Shadow Isles เล่นได้ 2 แบบนะครับ แบบที่มี The Ruined King Hero Augment หรือแบบ Fast ก็ได้ แต่ส่วนตัวเชียร์ Hero Augment มากกว่าครับทุกคน comp ที่ 2 Leap of Faith หรือก็คือ Hero Augment นะครับของ e ละอีนั่นเองครับ โดยวิธีการเล่นเนี่ยก็แสนจะง่ายนะครับ เราจะเล่นโดยการแพ้ stage แรกไปก่อนเนาะแล้วก็ roll ให้อีระอีไซออนเชน3ดาวนั่นเองนะเอนิเวียเนี่ยจะ 3 หรือไม่ 3 ก็ได้นะครับ ถ้าไม่ 3 เนี่ยเราย้ายของให้ลิซันด้าแล้วก็จบซีเรียนได้ตามไปแบบนี้เนาะแต่ถ้าแอนนิเวีย3เนี่ยก็สามารถถือของได้นะครับ แต่ตอนสุดท้ายเนี่ยผมแนะนำให้จบซีเรียนอยู่ดีนะครับ ซึ่งความเก่งของ comp นี้ก็คืออะไรทุกคนในระหว่างที่เรา roll เนี่ยเราไม่ต้องรีบ roll นะครับ เรา roll เก็บอีราอีกับไซออนซึ่งเป็น core หลักนะครับไซออนเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ถ้าได้จะได้รับเลือดถาวรนะครับ มันจะอึดมากๆครับ frontline เราเนี่ยเพราะว่าเราเล่นเป็น6 Bruiser แล้วก็4 Invoker ใช่ไหมมันเล่นได้ง่ายครับอีราอีถือของ damage AD ไซออนถือของแท้งแล้วก็แอนนิเวียนะครับ ถือของ AP รอย้ายไปเรื่อยๆเนาะลิซันดาซีเรียถ้าแอนิเวียไม่ 3 นั่นเองครับ comp อีระอีเนี่ยเล่นได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็สามารถติด top 4 ได้แบบสบายๆเลยนั่นเองครับ comp ที่3 Ixtal Bard สำหรับ comp นี้นะเป็น comp ที่เล่นได้ง่ายมากๆนะครับทุกคน โดยเงื่อนไขในการเล่นเนี่ยก็คือเราต้อง roll นะก่อนถึงรอบ stage 2ที่เป็นรอบวงล้อทุกคน roll ใช้เงิน8บาทนะเพื่อที่จะได้ปลดล็อกหา Bard มานั่นเองครับ ซึ่ง comp นี้เนี่ยผมจะเล่นก็ต่อเมื่อได้อิสทอลมาเร็วนะ ได้นิโกเมริโอแล้วก็เทียน่านะครับมันจะเปิด3อิสทอลได้เร็วใช่ไหม แล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ทำ quest ไปเรื่อยจนได้ 500 นะครับเพื่อที่จะได้หาบล็อก ในระหว่างนั้นเนี่ยก็ต้องหากากอยมาด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ปลดล็อกสกาเนอร์นะครับแล้วก็ต้องหานิโก2ดาว 2 ตัวที่ปลดล็อกนิดาลีนะครับ comp นี้เนี่ยเราจะเล่น solo level 6ครับทำนิโกวายเมริโอแล้วก็บาท3ดาวนะ ซึ่งพอได้บาทเนี่ยมัน 3 ดาวง่ายมากๆนะครับ comp นี้ เพราะว่าถ้าบาทชนะจะได้ในส่วนของสุ่ม unit ของเราทุกภูมิภาคของลูเทล่านะครับ ส่วนถ้าแพ้ก็จะได้ roll ฟรีตามจำนวนเลเวลของเรานั่นเองนะ ซึ่งเราจะลงโอริอาน่าไปด้วยครับ เพื่อเปิดพิวโทเวอร์แล้วก็พินโวเกอร์ให้กับเมริโอด้วยนะ บาทเนี่ย item เซตนี้นะครับ จูนาชอแล้วก็อาร์เอนเจลสตาร์นิโกเป็นของแท้งของ AD ลงบล็อกของ Utility ลงมือริโอนั่นเองครับ comp นี้เนี่ยเป็น comp ที่ TS นะเก่งมากๆนะครับ แล้วก็เล่นได้ง่าย มันมี quest แหละนะ ที่ทำให้เราแบบได้ของแบบบึ้มๆอีก พอได้บล็อก 500 ปุ๊บเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็เล่นเปิดแล้วนะครับ เพื่อที่เอาของมา tempo เพื่อให้ที่ 1 นั่นเองนะ ซึ่งผมก็ได้มีคลิปการเล่นให้ดูด้วยนะ แต่ว่ามันเป็นคลิปการเล่นของ e s t o l นะครับ ที่ไม่ใช่เป็นเวอร์ชัน Bard นะครับเป็นเวอร์ชั่นที่เล่นเป็น quest 3 e s t o l แล้วก็ไปจบ Legendary Comp นะครับ ถ้าใครอยากดูนะเป็นแนวทางในการเล่นเนี่ย ก็สามารถกดตัว I หรือดูคอมเมนต์ผมก็แนบลิงก์ไว้ให้แล้วนั่นเองครับ แนะนำให้ไปดูครับสำหรับสายที่ชอบเล่น e s t o l ครับ จะได้ละเอียดแล้วก็เล่นเป็นเร็วกว่าคนอื่นนั่นเองนะ comp ที่4 Yasuo Yone สำหรับ comp นี้ครับก็คือเราจะเล่นนะครับ solo level 6นะ เราจะเล่น4 Slayer แล้วก็3 Ionia นะเล่น solo level 6นะครับทำยาสุโอะให้ 3 ดาวนะ เพื่อที่จะได้ปลดล็อกหาโยเนะนะครับจากการที่ได้ยาสุโอะ3ดาวเท่านั้นนะครับ ในระหว่างนี้เนี่ยเราก็เล่นโซโลทำไซออน 3 ดาวไปด้วยเนาะเพราะว่าถ้า 3 ดาวเนี่ยไซออนมันเป็นตัวโกงทุกคนผมว่า เก็บเลือดถาวรในโกงจริงนะ comp นี้เล่นได้ค่อนข้างง่ายครับ ถ้าเพื่อนๆฮิตยาสุโอะมาเร็วได้ไซออนเร็วๆเนี่ยไปเติมแบบจบอย่างเงี้ยดีมาก แต่เงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งนะ ผมแนะนำเลยนะครับ พยายามนะครับเปิดวอยไว้ด้วยนะ ในระหว่างนั้นนะครับ เพราะว่าตัวที่จะทำให้เรา cap ได้ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับก็คือ Leap Horror ที่เราเปิดวอยเร็วนะครับ และสามารถเจอผู้เล่นได้ครบ 8 ครั้งเร็วเท่าไหร่นะ Leap Horror มันเป็น bruiser มันก็จะคู่กับไซออนได้ใช่ไหมมันก็จบเลยนะ ได้แบบไซออนแทงตึงยาสุโอะ damage แบบแรงๆครับ comp นี้ถือว่าเล่นได้ง่ายมากๆครับ ถ้าเพื่อนๆได้ยาสุโอะแล้วก็ไซออนมาเร็วนั่นเองนะไปเล่นได้เลยครับยาสุโอะเก่งอยู่เหมือนเดิมนะ มากี่ครั้งมากี่เซตก็เก่งนั่นเองนะ comp ที่5 Zaun Ekko สำหรับ comp Ekko นี้นะครับก็คือได้ Ekko มาเร็วเว้ยแล้วก็เลสโรโลเลเวล6นะครับทุกคนทำ Ekko โซแกตแล้วก็ Y ให้ 3 ดาวนะ Ekko เนี่ยถือเป็น BT ฮอแล้วก็ไททันครับแรงมากนะครับแล้วก็โชแกนเนี่ยเป็นตัวแท้งของ comp เราเนาะจริงๆเป็นลีโพโรได้ไหมเป็นลีโพโรได้ แต่ผมว่าถ้าเราเล่นเป็นบอร์ดเนี้ยเราเล่นเป็น4 Juggernaut ดีกว่า เพราะว่าเราจะลงซิงไปด้วยนะครับซิงเนี่ยถือเป็นบัตเติร์ดโมเดโลแล้วก็วอยสตาร์นะครับทุกคนส่วนเซราฟีเนี่ยก็คือของ AP เหลือไปได้เลยนะ comp นี้เนี่ยมันเก่งนะครับเพราะว่ามันเป็น4จักแล้วก็เป็น5ซอนที่มีซิงเดินปั่นโมเดโลไปเรื่อยๆนี่แหละเก่งตัวนี้แหละ แล้วก็ได้ Ekko มาช่วยทำ damage ด้วยถ้าฮิตเร็วกับโชแกะนั่นเองครับ comp นี้ถ้าใครเป็น main Ekko ชอบ Ekko เล่นซอนอยากเล่นซิงแบกเนี่ยสามารถเล่นได้เลยนะ top four สบายๆครับ ถ้าได้ Ekko มาเร็วนะครับผม comp ที่6 Bruiser Bard สำหรับ comp นี้ครับก็คือเล่นได้ง่ายอยู่เหมือนเดิมนะ ขอแค่ได้ไซออนมาเร็วนะครับเพราะว่าไซออนฆ่าได้ได้เลือดถาวรใช่ไหมแล้วก็บาทเนี่ยต้องปลดล็อกในการ roll 4 ครั้งก่อนถึงรอบ 2 ในวงเนาะแล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ยเก็บอเฟริออสไปด้วยนะ เพราะว่าเป็น unit 2 บาท เราจะ roll ไซออนอเฟริออสบาท แล้วก็อิราอีกับเชนเนี่ยทำ3ดาวไปเลย ที่เหลือเรายัด6 Bruiser ไปได้เลยครับไซออนเนี่ยผมขอแค่แบบเป็นแท้งตึงๆอ่ะมี Spirit Voice สักอันหนึ่งเนี่ยดีมากนะครับเพราะว่าจะตายยากเพราะเลือดมันเยอะมันก็ฮิวแรงใช่ไหมแล้วก็บาทถือของ AP อาร์คแองนี่จะเป็นจะต้องมีเลยแรงจริงครับ แล้วก็ scaling จากแบบ Bruiser มันถึกใช่ไหมอาร์คแองมันจะได้ scaling เต็มที่ แล้วก็อาเฟเนี่ยเป็นแบบ scaling กุนซูเนี่ยมีทั้ง AD มีทั้ง AP ครบเครื่องนะอาเฟเนี่ยจริงๆ บางคนอาจจะไม่ชอบใช้นะ แต่ผมชอบนะ เพราะว่ามันเป็นตัวถือของ AD ทำให้ comp เราเนี่ยครบทั้ง AD แล้วก็ AP นั่นเองนะทุกคน หลักๆก็คือได้ไซออนมาเร็ว แล้วก็มีเงินเยอะๆนิดนึงทำ quest บาทให้ได้นะครับ ซึ่ง comp นี้เนี่ยผมมี gameplay ให้เพื่อนๆดูแล้วนะ ถ้าใครอยากรู้วิธีการเล่นแบบละเอียดละเอียดเนี่ยสามารถไปดูได้เลยนะ ผมคิดว่าเป็น reroll ที่เก่งที่สุดแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆฮิตเร็ว มันบ้าจัดเลยครับ มันไม่มีใครสู้ได้เลยครับ ไปดูได้นะ กดตัว i ไปก็ได้นะครับ หรือจะดูที่คอมเมนต์ด้านล่างก็ได้นั่นเองครับ อย่าลืมไปดูนะ comp ที่7 Zaun Jinx Dr.Mundo comp นี้ครับผมจะเล่นก็ต่อเมื่อได้จิงมาเร็วนะ เพราะว่าจิงเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เก่งมากๆครับในช่วงของต้นเกมนะทุกคน ในระหว่างที่เราเล่นเนี่ยนะครับมันเล่นได้ค่อนข้างหลายแบบนะ ถ้าเราแบบได้ Dr.Mundo เนี่ยบอร์ดเราไม่เก่งให้เราเล่นแพ้ไปก็ได้นะครับ เปิดซอนด้วยแล้วก็เสียเลือดไป 35 ก็จะได้ซิงใช่ไหมแต่ถ้าเรา tempo มาแรงมากๆครับ ให้เราหาของให้วอวิกวอวิกกด quest คืออะไร ผมชอบมากนะ ตามแบบซีรีส์เลยนะ ต้องสังเวยจิง1ดาว Y 2ดาวครับ ปลดล็อกได้วอวิกมาช่วย เป็นไง comp นี้ 7 ซอนบอกเลยว่าตึงๆ มันๆ ครับ เล่นโซโลโลเลเวล7นะครับทำ Dr.Mundo กับจิงให้ 3 ดาวนะครับ ตัวที่เหลือเนี่ยก็เติมซิซอลไปนะครับ comp นี้จะเก่งก็คือถ้าฮิต3ดาวเร็ว แล้วก็รีบขึ้นเวลไปเติมลูเซียนนะทุกคน เนี่ยลูเซียนจะเป็น Gunslinger ทำให้จิงแบบบ้าขึ้นไปอีกนะครับส่วนซิกเนี่ยนะครับมันก็ต้องปลด quest นะทุกคนแต่ปลดได้แบบไม่ได้ยากอะ่ะตอนมี item ครบ3ชิ้น แล้วก็เลเวล9ก็ปลดแล้วปลดได้ง่าย ซึ่งผมนะครับก็มีคลิป gameplay ให้เพื่อนๆดูด้วยนะบอกเลยว่ามันมากๆครับ ถ้าใครอยากไปดูเนี่ยก็กดไปที่ตัว i บนขวามือนะครับหรือจะดูที่คอมเมนต์ก็ได้นะ ผมแนบลิงก์ไว้ให้ครับ comp ที่8 Noxus Draven Darius สำหรับ comp นี้นะครับทุกคนผมให้เป็น comp reroll ฝั่ง Noxus ที่สายรวยนะครับทุกคนเพราะว่าดาเรียสกับดาเวนเนี่ยเราได้มาเร็วเนี่ยนะครับเราฆ่าได้เก็บ stack ครบก็จะ drop เงินด้วยนั่นเองนะแล้วเราจะได้ slow roll นะครับทำ3ดาวหลาย ๆ ตัว เพราะว่า trade Noxus เนี่ยมันจะได้อาคารมาใช่ไหมยิ่งดาวเราเยอะตัวอาคารก็จะเก่งนะครับมันเล่นเป็นแบบไอ้นี่ได้ด้วยนะ เล่นเป็นเวอร์ชั่นแบบ Legendary Mel แบกเฟกก็ได้ในคลิปนี้เนี่ยก็มีบอกด้วยนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเล่นเป็นสาย reroll แนะนำนะครับให้เล่นก็ต่อเมื่อได้ดาเวนมาเร็วนะ เพราะว่าดาเวนเนี่ยนะครับมันจะปลด quest หาดาเรียสได้ก็ต่อเมื่อมัน drop เงินครบ 1 บาทแล้ว พอมันครบ 1 บาทปุ๊บ skill ดาเรียสกับ skill ดาเวนเนี่ยมันจะ combo กันฆ่าได้ก็ได้เงินรัวๆเลยนะก็แนะนำคือได้ดาเวนมาเร็วจะเล่นได้ง่ายนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับแนะนำเลยให้ 3 ดาวแล้วขึ้น 9 ให้ได้นะครับปลดล็อกโดยการที่ให้เอมเบซ่ามันตายนะ 2 ดาวเนี่ยมันก็จะได้เมลมาช่วยทำ damage ในช่วงของ late game ได้ที่ดีมากๆนะครับตอนนี้นะครับถือว่าเล่นได้ง่ายถ้าเราได้ดาเวนมาเร็วนะ ส่วนใหญ่เนี่ยผมก็แนะนำให้มาเล่นแล้วแหละได้ดาเวนมานะครับซึ่งผมก็ได้มีคลิป gameplay ให้เพื่อนๆดูด้วยนะ เพื่อแบบให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้น กดไปดูได้ที่ตัว i บนขวามือ หรือจะดูที่คอมเมนต์ก็ได้นั่นเองครับทุกคน comp ที่ 9 Yordle สำหรับ comp Yordle เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันคือ 10 Yordle นะ อันนี้ผมลง Yordle ทั้งหมดให้เพื่อนๆดูหลักๆเนี่ยนะครับซึ่งผมจะเล่นก็ต่อเมื่อตีโมกับทิทาน่าที่เลเวล6ทำให้ 3 ดาวนะครับทุกคนมันจะแบบเก่งมากนะแต่ถ้าเพื่อนๆมี2ลาบาดอนนะครับเพื่อนๆสามารถปลด quest ได้นะครับหาเวก้าเนาะ mark ไว้ก็แทนลูลูไปได้นะในระหว่างนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ปลด quest ไปเลยเนาะปลดป๊อปปี้ใส่ item tank 2ชิ้นให้กับยอร์เดนอะไรเงี้ยนะครับฮิตเร็วเนี่ยแล้วก็ไปเปิด 8 ได้เนี่ยบอกเลยว่าเก่งมากนะครับเพราะว่า 8 เนี่ยมันจะเหมือนเป็น comp reroll นะครับสายรวยเลย มันจะแบบเสกนู่นเสกนี่เสกตังมาให้เรื่อยๆ ซึ่งความเก่งของ comp นี้เนี่ยมันคือจบที่ตอนได้ 8 ยอร์เดนเนี่ยนะครับ แล้วก็มันจะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเสกฟิตมาเยอะๆ แล้วก็ฟิต3ดาวค่อนข้างง่ายนะ ผมเห็นหลายคนเนี่ย win out ของ comp เนี้ยคือฟิต3ดาวครับทุกคน comp ที่ 10 Bilgewater GP Draven สำหรับ comp นี้เนี่ย โอ้โห ผมบอกเลยนะ เป็น comp รวย 2 สายนะครับ เพราะว่าสาเหตุที่มันเป็น 2 สายนะครับ Bilgewater เนี่ย ถ้าเราเปิดแล้วเราจะได้เหรียญนะครับ ที่แยกเฉพาะตั้งหากนะครับ ก็คือ Silver Serpent นะครับ เอาไปใช้ซื้อของซื้อ item buff stat ต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็ ดาเวนเนี่ยอย่างที่ผมบอกค่าได้เงินใช่ไหมโอ้โห บอกเลยว่า 2 สายจริงทุกคนรวยทั้ง econ ทองรวยทั้ง item แล้วก็โบนัส stat ตัวอะไรเงี้ยโอ้โห จาก Silver Serpent อีกนะครับ comp นี้เนี่ยจะเล่นก็ต่อเมื่อเราได้แกงแพงหรือได้ดาเวนมาเร็วเนี่ยบอกเลยว่าติด top four สบายๆจริงครับเล่น solo roll level 7นะครับ เล่นได้ง่ายมาก ซึ่งผมก็มีคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยนะ ถ้าใครอยากเห็นเนี่ยว่ามัน รวยมันเป็นยังไงไอ้ Bilgewater ไอ้คู่ดาเวนเนี่ยมันเก่งยังไง ไปดูได้นะครับ comp ที่ 11 Targon Double Trouble comp นี้เนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะลงแต่ unit Targon ไปนะ แต่จะไฮไลท์อย่างหนึ่งเลย comp นี้เนี่ยมันเล่นเป็นเวอร์ชั่นได้ augment Double Trouble ได้นะครับ ซึ่งเก่งมากนะครับ เราจะเล่น solo roll level 7นะ ถ้าเราได้ Double Trouble นะครับทำลีโอนา3ทำโซอี้3นะครับ เราก็จะได้แบบ 2 อย่างละ 2 ใช่ไหมลงทาริก 2 หรือไดอาน่า2 ก็ได้นะครับ Aurelion Sol เนี่ยถ้าเราได้ Double Trouble เนี่ยแทบไม่จำเป็นเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ Double Trouble เนี่ยก็เล่นเป็นทากอนปกติได้เลยนะ ลงทากอนไปเยอะๆ อยู่ดีนะ แล้วก็ Aurelion Sol เนี่ยนะครับมันปรับไปปรับมาค่อนข้างเยอะ มันจะไปเก่งตรงหลุมดำเก็บละอองดาวเนี่ยครับ ปัจจุบันโอ้โหค่อนข้างเยอะนะ ถ้ามันยังแบบเข้าจริง มันยังต้องเก็บเยอะอยู่แล้วเราได้มาช้า ส่วนใหญ่ผมก็ไม่แนะนำให้เล่นทากอนเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องดูกันด้วยนะครับว่า buff nerf ยังไงนะ ซึ่งผมก็ได้มีคลิปการเล่นให้ดูด้วยนะ ทุกคนไปดูได้นะครับ บอกเลยว่าตานี้เนี่ย3ดาวเพียบ แล้วก็เห็นครบจบทุกตัวในเพจทากอนเลยนะ ได้เห็นหลุมดำด้วยนะครับ comp ที่ 12 Freljord Senna comp Freljord Senna เนี่ยนะครับบอกเลยว่าเก่งมากๆ ซึ่งมันจะเก่งจริงเลยตอนเรา cap 9 ได้ เพราะว่าเราต้องไปหาลูซี่กับเซนนาเนาะแล้วก็ไรด้วยนะครับในระหว่างที่เรายังหาไม่ได้เนี่ยก็ใส่มิสฟอร์จูนไปก่อนนะครับก็จะทำให้ตอนที่เราอยู่เลเวล8เนี่ยไม่หนักเกินไป แต่ถ้าขึ้น 9 ได้เนี่ยบอร์ดนี้ค่อนข้างเก่งนะครับ comp นี้จะเล่นคือเนี่ยมันมี Y มันมีจิงใช่ไหมเราเล่นวอลวิกเป็น carry ได้นะครับลักถือของ AD ใช่ไหมไลท์ถือของ AP แล้วก็เซนนาถือของ AD ตีไก่บัมเป็นตัวแท้งเนี่ยครบจบนะครับแถมมีเสาเฟลยอร์ดด้วยนะมา buff ให้ตัวหน้าตัวหลังอีกนะ แต่ comp นี้เนี่ยจะเล่นก็ต่อเมื่อมันรวยนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน ถ้าไม่รวยเนี่ยก็แนะนำไม่เล่นดีกว่านะครับสามารถเล่นได้เลยครับเซนนาเฟลยอร์ดนั่นเอง comp ที่ 13 Arcanist สำหรับ comp Arcanist ในที่นี้นะ ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็น comp ที่ใช้เงินเยอะมากๆ แล้วมันก็เก่งมากๆครับ ความเก่งแล้วก็ความเล่นยากของ comp นี้เนี่ยนะครับ มันคือการที่เราจะต้องทำ quest บทไซรัสนะครับ เราต้องหาจาวาน2ลัก2กาเลน2ขายทิ้งเพื่อปลดล็อกไซรัสนะ มันใช้เงินมหาศาลมากนะครับ แล้วก็ carry เราเนี่ยก็คือแอนนี่ด้วยในช่วงของ late game คู่พี่หมีเนาะครับ มันเลยแบบโอ้โหใช้เงินมหาศาลมาก จากที่ผมไปเล่นมาเนี่ย ส่วนใหญ่top four อยู่แล้วนะครับ แต่ไซรัสเนี่ยไม่ค่อย2นะครับ เล่นได้ที่ 2 แบบแทบจะแบบ 5 ตาติดมั้ง แล้วก็ได้ไซรัสค่อนข้างยาก เพราะว่ามันใช้เงินเยอะทุกคนแต่มันนั่นแหละเก่งอ่ะตัวมันเก่งนะครับ ถ้าในระหว่างที่ยังไม่ได้ไซรัสเนี่ยก็ให้รักถือของได้นะครับ ทุกคน ก็ถ้าใครอยากลองเล่นนักโทษอัชคาบันไซรัสอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถไปเล่นได้นะ แต่หลักๆคือพยายามทำของแอนนี่นะครับถ้าพี่หมี 2 ดาวแล้วเนี่ยย้ายของเซอร์เวนนะครับให้พี่หมีได้นะครับบอกเลยว่าช่วยทำให้เราแบบ frontline แบบแน่นจัดๆนะครับบอกเลยว่าเก่งมากนะครับผมเคยเอา Arcanist 2บอร์ดเหมือนกันเป๊ะๆสู้กันนะผมใส่ของให้เซอร์เวนเขาใส่ของให้พี่หมีเนี่ยผมแพ้นะครับพอพี่หมีแม่งแบบโคตรอึดพอแบบ 2 ดาวแล้วอึดมากนะเพื่อนๆไปเล่นได้เลยครับ Arcanist แต่แนะนำให้รวยนิดนึงนะถ้าอยากเล่นพี่ไซรัสนั่นเองครับ comp ที่ 14 Juggernaut Slayer และนี่ก็คืออีกหนึ่ง comp นะที่ผมคิดว่าจะเล่นก็ต่อเมื่อเรารวยเนอะอารมณ์เหมือนเซนนาเฟลยอร์ดนั่นแหละครับเพราะว่าเราจะเล่นเป็นเซนนาด้วยแล้วก็อาร์ท็อกเบลเวตนะ4 Juggernaut 4 Slayer เนี่ยเป็น comp แบบดูดเลือดบึ้มบึ้มซึ่งผมจะไฮไลท์อย่างหนึ่งเลยนะอาร์ท็อกเนี่ยนะครับมันต้องแบบใส่ดูดเลือดเกิน 40 เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยต้องทำของดูดเลือดใส่ให้ unit Slayer ก่อนนะครับทุกคนเพื่อที่ให้ดูดเลือดมันเกิน 40 นะผมเคยไปเล่นรอบนึงแล้วผมใส่ของเอมเบซ่าซึ่งเนี่ยใส่เทมดูดเลือดมันไม่พอมันไม่ปลดล็อกให้อาร์ท็อกเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแนะนำเลยทำของดูดเลือดใส่ให้ Slayer เร็วๆนะครับแล้วก็เพื่อที่จะได้ปลดล็อกได้อาร์ท็อกนะครับคราวนี้ก็คือนะต้องขึ้นเวลนิดนึงนะเพราะว่าเราใช้เซนนาอาร์ท็อก2ดาวแล้วก็เบลเวตแอมเบียซ่าด้วยนะครับต้องรวยๆนิดนึงนะครับก็ไปเล่นได้นะส่วนใหญ่เนี่ยไปเล่นก็ top three เนาะ comp เนี้ยต้องบอกว่า comp เนี้ยต้นเกมเก่งมากนะครับเพราะว่ามันมีดูดเลือดจากเพจ Slayer แต่ในช่วงของ late game เนี่ยอาจจะเริ่มไม่ค่อยไหวแล้วครับถ้าเรา cap แบบเซนนาไม่2อาร์ท็อกเบลเวตไม่2นะใช้เงินเยอะจริงครับเนี่ยใช้มาหน้าอีกนะครับใช้เงินเยอะมากครับ comp นี้ comp ที่ 15 ไอโอเนียสำหรับ comp นี้นะจากที่ไปเล่นมาโอ้โหบอกเลยว่าแม่งแบบ หลากหลายมากไอโอเนียเนี่ยโอ้โหมันมีเส้นทางมั่งคั่งเส้นทางการให้เส้นทางอะไรเงี้ยโอ้โหเยอะมากนะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเล่นได้หลายสายมากๆนะครับซึ่งสายที่ผมแนะนำเล่นเนี่ยก็คือสายที่รวยก็เก่งนะถ้าได้แล้วได้เงินมาแบบเยอะๆเนี่ยนะครับหรือจะเป็นสายที่ลงไอโอเนียเยอะแล้วก็ stack damage ก็ได้นะครับส่วนสายอื่นเนี่ยผมยังไม่รู้เท่าไหร่นะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเล่นสายรวยนะเพราะว่า comp เราเนี่ยถ้ารวยทำ3ดาวง่ายนะเพราะว่ามัน drop เงินเยอะครับแล้วก็ damage เนี่ยมันจากเงินทองด้วยนะครับก็ให้ยูนาร่านะครับถือของ AD ไปวูคองถือของแท้งนะครับแล้วก็เซตเนาะเซตบท quest โดยการที่วาง unit แถวหน้า 1 ตัวนะครับแล้วก็เว้น 2 แถวหน้าไว้นะครับก็ปลดเซตได้ค่อนข้างง่ายถือของ AP รอครับความนี้คือขึ้น 9 ได้เติมคินนะครับเป็น Quick Striker นะเราไม่ต้องออกกุนซูก็ได้นะถ้าเราเติม Quick Striker แล้วก็ให้ยูนาร่าถือของแบบนี้ไปได้เลยนะครับซึ่งผมก็ได้มีคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยนะบอกเลยว่ามันมากครับเพราะว่าผมได้ในส่วนของวูคอง3ดาวด้วยนะถ้าใครอยากไปดูเนี่ยก็กดไปดูได้ที่ตัว i หรือคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนั่นเองครับ comp ที่ 16 เมลเฟก comp นี้นะเป็น comp ที่เก่งมากๆครับ แต่เงื่อนไขของการเล่นก็ค่อนข้างใช้ value เยอะมากๆนะ เพราะว่า comp นี้เนี่ยก็คือ 5 บาทเยอะมาก จะเล่นก็คือต้องได้เอมเบนซ่า2ดาวเร็วๆ แล้วให้มันไปตาย แล้วก็จะได้เมลมา แล้วก็เฟกได้เยอะมากครับ อันนี้เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นผมคิดว่าเป็นเฟกที่ดีที่สุดแล้วดูดิเทรดแบบคุณภาพยาวพื้ยแล้วก็ Legendary หลายตัวเนาะซึ่งผมจะแนะนำนะครับเล่นก็ต่อเมื่อขึ้น 9 ได้เว้ยทุกคน ถ้าขึ้น 9 ไม่ได้เนี่ยก็ไม่เชียร์เล่นนะ เพราะว่าเราต้องใช้เมล 2 ดาวนะเนี่ยแล้วก็ฟิดเดิลเคนเดนเชวนาเนี่ยเซอร์เวนเป็นตัวแท้งนะ trade คุณภาพอยู่นะครับ จากที่ไปเล่นมาถ้าได้เมล 2 ดาวเนี่ย ผมว่า top 2 แล้ว comp ที่ 17 Juggernaut Zinx ครับ comp นี้ครับก็คือ comp ที่เก่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ PBE ตอนนี้เลยนะครับ ที่ผมบอกว่าเป็น Juggernaut เนี่ยเพราะว่าตอนที่เราอยู่เลเวล8นะครับเราจะเล่นเป็น4 Juggernaut ก่อน แต่ถ้าขึ้น 9 ได้เนี่ยให้เพื่อนๆเปลี่ยน cap เป็นบอร์ดตามนี้เลยนะ คือชนะแบบสบายๆมากนะครับ เพราะว่าซิงเนี่ยมันแบบตัวขี้โกงอะ่ะทุกคนขี้โกงตรงไหนขี้โกงก็คือเดินแบบปล่อยพิษ ปล่อยควันทำ damage ได้เรื่อยๆ โอ้โห บอกเลยว่าโกงจริงทุกคนแล้วก็เล่นได้ง่ายมากนะ ตอนที่อยู่เลเวล8เนี่ยแค่ Juggernaut 4เนี่ย ผมว่าก็แทบแบบ top 2 แล้วอะเก่งเกิน แต่ถ้าขึ้น 9 ได้ cap แบบนี้เนี่ยจะเก่งมาก แต่จะแนะนำ2อย่างนะครับ อย่างแรกเลยเล่นแพ้ไปได้เลยทุกคน ให้เลือดมันลดลงจนกว่าจะได้ซิงค์เนี่ยนะครับ มันจะได้ง่าย แล้วก็เก็บ econ ด้วยรอขึ้น 9 นะครับ แพ้ยันแบบ3-5 ยังได้เลยนะ แล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ยนะครับพยายามเปิดวอยไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ Juggernaut ซึ่งเป็นโชแกตก่อนใช่ไหมคู่มาซาฮานะครับ ตอนเราเปิดครบ 8 เนี่ย เราจะเปลี่ยนเป็นลีพอรัลมันจะได้เป็น Dr.Mundo คู่ Bruiser เนี่ย มันก็จะได้ trade ตามนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เปิดเร็วๆเนี่ยก็อาจจะเล่นยากนิดนึง cap ตอนเลเวล9ยากนิดนึงนะครับ ซึ่งผมก็ได้มีคลิปการเล่นให้ดูด้วยนะเพื่อนๆ บอกเลยว่าอันนี้เนี่ยได้บอลฟอร์ไลท์ด้วย เท่ากับ trade น้ำตาลเราเนี่ยโอ้โห trade บอลเราเนี่ยเก่งขึ้นไปอีกนะ เพื่อนๆดูได้เลยครับวิธีการเล่นแบบในคลิปนี้ละเอียดมากๆ แล้วก็ comp นี้เนี่ยถ้าเข้ามาแล้วไม่ได้ปรับอะไรเนี่ยโอ้โหผม force แน่นอนนะแม่งเก่งจัดที่หนึ่งแบบสบายๆแน่นอนครับ comp ที่ 18 Piltover comp Piltover เนี่ยก็เก่งนะครับทุกคน ซึ่ง trait นี้เนี่ยเวลาเราเล่นนะ เปิด Piltover เนี่ยมันจะเลือกมูดูได้ ก็พยายามเลือกมูดูว่าเราจะไปจบเป็นอะไรหลักๆเนี่ยผมให้เลือกเป็นแบบ buff เราทั้งทีมหรือ debuff เขาทั้งทีมนะ มันจะค่อนข้างเก่งครับ ซึ่งความเก่งของ comp นี้คือมันไม่ได้เก่งที่เซราฟีนนะครับ มันจะไปเก่งที่ T-Hex ซึ่ง T-Hex เนี่ยเราจะเล่นก็ต่อเมื่อเราปลด quest Piltover ได้ดาว 9 ดาวเนอะนะครับ แล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งคือจะเล่นก็ต่อเมื่อขึ้น 9 ได้นะครับ เพราะว่าเราจะได้ทำ T-Hex 2 ดาวได้ด้วย ซึ่ง T-Hex เนี่ยนะครับ เราสามารถให้น้องหาตัวขี่หุ่นได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเอา buff คุณสมบัติอะไร แต่หลักๆเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ผมชอบให้วายนะ ผมไม่รู้ว่าตัวอะไร ขี่นะตอนนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากเล่น TH แบกนะ ยูโทเวอร์บัฟมูดูเนี่ยนะครับก็สามารถเล่นได้เลยนะครับแล้วก็ผมมีคลิปตัวอย่างให้ดูด้วยนะก็ไปดูได้ครับบอกเลยว่า TH ของผมเนี่ยร่างแยกแยกร่างได้ด้วยนะจากผลของมูดูนั่นเองครับไปดูได้เลยครับที่คอมเมนต์ด้านล่างครับ comp ที่ 19 วอยสำหรับ comp วอยในที่นี้นะครับทุกคนผมจะเล่นก็ต่อเมื่อมั่นใจว่าขึ้น 10 ได้ครับเพจของเราเนี่ยเป็น 9 วอยนะครับจริงๆแล้วนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเพื่อนๆเห็นเป็น 8 นะครับคือมันจบ 9 เพราะว่าเราลงบารอนไปมันได้บวก1 plus 1มันก็จะเป็น 9 วอยพอดีนะครับแต่เล่นก็ต่อเมื่อขึ้น 10 ได้เท่านั้นเอาง่ายๆเลยเงื่อนไข comp นี้มีแค่นี้แล้วก็แนะนำเลยนะครับพยายาม vertical void มาเนาะแล้วก็ไปจบนั่นแหละขึ้น 10 ไม่ได้ถ้าขึ้น 10 ไม่ได้เนี่ยส่วนใหญ่ผมไม่เล่นวอยแค่นั้นแหละมีแค่นี้เลยเงื่อนไขการเล่นวอยเพราะว่ามันเป็นเก่งที่บารอนแต่ถ้าขึ้น 9 ไม่ได้จริงๆเพื่อนๆก็เฟกไปเล่นเป็นเบลเวสเลเยอร์อย่างที่ผมบอกเนาะหาอาร์ท็อกก็ได้นะครับมาช่วยแต่ถ้าขึ้น 10 ได้เนี่ยค่อยเปลี่ยนเป็นบารอนก็ได้ครับซึ่งผมก็ได้มีคลิปการเล่นให้ดูด้วยนะครับได้บารอนด้วยนะครับบอกเลยว่าบารอนของผมเนี่ยสู้กับ4บาท3ดาวด้วยนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าไหวไม่ไหวเนี่ยก็ไปดูได้เลยนะครับ comp ที่ 20 ชูริมาสำหรับ comp ชูริมาเนี่ยครับเงื่อนไขคือเอาง่ายๆเลยต้องได้อาเซียมาเร็วนะครับแล้วก็ปลดล็อก quest ของชูริมาเนาะถ้าเราชนะเนี่ยนะครับยาวๆเราก็จะได้เลอเนกตันถ้าเราแพ้เราก็จะได้นาซัตนะครับแล้วก็ชนะแพ้ชนะแพ้เนี่ยก็จะได้เซรา พอได้ 4 ชูริมาแล้วเนี่ยบอกเลยว่าบ้าเลยชนะเกมเลยนะครับเพราะว่า quest เซราเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับเพื่อนๆเติมยัดไปเลยให้มันจบตามเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยผมจะเล่นก็ต่อเมื่ออะไร high roll level 8 high roll level 7ได้อาเซียของตรงหน่อยผมเล่นเลยนะครับเพราะว่ามันทำ quest แบบกลับไปกลับมานะแล้วก็ช่วงที่เราอยู่แบบ high roll level 7 level 8เนี่ยบอร์ดคนอื่นไม่เก่งมากไม่อ่อนมากจนเกินไปแล้วเราก็จะทำ quest ชนะแพ้ชนะแพ้ได้ค่อนข้างง่ายถ้าเราไปทำตอนแบบ คนอื่นเขาแบบ cap เต็มที่หมดแล้วอะเราจะชนะเขาเนี่ยมันยากเราบังคับแพ้ได้แต่เราบังคับชนะไม่ได้นั่นเองครับซึ่งผมก็ได้มีคลิปการเล่นให้ดูด้วยนะครับบอกเลยจริงๆเนี่ยในคลิปที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันเป็น4ชูริมาได้นะครับผมปลดล็อกเซราดได้ด้วยนะครับแต่ว่าผมหานาสัตว์ได้ไม่ทันนะครับถ้าใครอยากรู้ว่ามันเล่นยังไงนะก็สามารถไปดูได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับโอเคครับและนี่ก็คือ comp น่าเล่นทั้งหมด 20 comp นะครับที่ผมเอามาฝากนะครับจริงๆเนี่ยมันมี comp อื่นอีกที่โอ้โหเยอะมากๆครับบอกเลยว่าเซต16นี่ comp เยอะจริงๆนะแต่ว่าผมแนะนำทั้งหมดที่ผมเล่นมาจากหลายรอบแล้วก็คิดว่าน่าจะอธิบายได้เห็นภาพมากที่สุดเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ใครสงสัยตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้ขอตัวไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ Have a chill day ครับสวัสดีครับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ Teamfight Tactics Mobile ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม Teamfight Tactics Mobile บนเว็บ ซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้เลยพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richman Shop เท่านั้น